การออกกำลังกายรูปแบบใหม่ มีทั้งหมด 12 ท่า แต่ละท่าพัก 10 วินาที ออกกำลังกายท่าละ 50 วินาที ท่าที่ 1 ยกเข่าบิดลำตัว ท่าเตรียม ยืนตัวตรง แยกขาทั้งสองข้างออกเล็กน้อย ยกแขนตั้งศอกทั้งสองข้างประมาณ 90 องศา การปฏิบัติ ยกเข่าซ้ายขึ้น งอให้ได้ประมาณ 90 องศา บิดตัวดึงศอกขวาเข้ามาใกล้เข่าซ้าย จากนั้นยกเข่าขวาขึ้น งอให้ได้ประมาณ 90 องศา บิดตัวดึงศอกซ้ายเข้ามาใกล้เข่าขวา ทำสลับกัน ท่าที่ 2 ก้าวย่อ ท่าเตรียม ยืนตัวตรง ปลายเท้าแยกออกจากกันเล็กน้อย กางแขนทั้งสองข้างออกด้านข้างลำตัวขนานกับพื้น การปฏิบัติ ก้าวเท้าข้างใดข้างหนึ่งออกไปข้างหน้าพร้อมย่อตัวลง ลำตัวตั้งตรง พยายามให้หัวเข่าทำมุม 90 องศา ยืดตัวขึ้น ก้าวเท้ากลับที่เดิม ทำสลับกันซ้ายขวา ท่าที่ 3 ดันพื้นกางแขน ท่าเตรียม นอนคว่ำหน้า ปลายเท้าชิด หรือห่างกันไม่เกิน 30 เซนติเมตร ฝ่ามือทั้งสองข้างวางกับพื้น ให้ตรงกับแนวหัวไหล่ ออกแรงดันตัวขึ้น จนข้อศอกเหยียดตึง ลำตัวตั้งแต่ศีรษะจนถึงปลายเท้าตรงเป็นแนวเดียวกัน การปฏิบัติ งอแขนจนหน้าอกแตะพื้น จากนั้นกางแขนออกไปทางด้านข้าง แล้วดันพื้นไปอยู่ในท่าเตรียม ทำสลับกัน ท่าที่ 4 นอนปั่นจักรยานยกแขน ท่าเตรียม นอนหงายบนพื้นและชันเข่าทั้งสองข้างขึ้น โดยให้มือทั้งสองข้างประสานอยู่บริเวณท้ายทอย การปฏิบัติ ยกเข่าซ้ายพร้อมกับดันลำตัวขึ้น บิดลำตัวให้ข้อศอกขวาแตะกับหัวเข่าซ้าย หลังจากนั้นบิดลำตัวให้ข้อศอกซ้ายแตะกับหัวเข่าขวา ทำสลับกัน ท่าที่ 5 กระโดดตบ ท่าเตรียม ยืนตรงปลายเท้าชิดกัน แขนทั้งสองข้างแนบลำตัว การปฏิบัติ กระโดดขึ้นโดยแยกเท้าออกให้ความกว้างเท่ากับหัวไหล่ และยกมือทั้งสองข้างขึ้นสัมผัสกันเหนือศีรษะ เหยียดแขนตึงแล้วกลับสู่ท่าเตรียม ทำสลับกัน ท่าที่ 6 นอนตะแคงตั้งศอกยกขา ท่าเตรียม นอนตะแคงกับพื้นในลักษณะเหยียดขาตรง วางมือข้างหนึ่งไว้กับเอว และใช้ข้อศอกอีกข้างหนึ่งยันตัวขึ้น ยกสะโพกเกร็งคอลำตัวให้อยู่ในระนาบเดียวกัน การปฏิบัติ ยกขาด้านบนขึ้นจนปลายเท้าเสมอกับข้อศอก จากนั้นลดขาลงกลับสู่ท่าเดิม แล้วจึงทำสลับกับขาอีกข้างหนึ่ง ทำข้างละ 25 วินาที ท่าที่ 7 แมงมุมแตะสลับ ท่าเตรียม นั่งชันเข่าทั้งสองข้าง วางมือทั้งสองห่างกันประมาณช่วงหัวไหล่ ปลายนิ้วชี้ไปด้านหลัง การปฏิบัติ ยกตัวขึ้นจากพื้นเล็กน้อย จากนั้นโน้มตัวเอามือซ้ายแตะปลายเท้าขวา และเอามือขวาแตะปลายเท้าซ้าย ทำสลับกัน ท่าที่ 8 ตั้งศอก ท่าเตรียม นอนคว่ำเหยียดตัวตรง เกร็งท้อง แล้วศีรษะลอยจากพื้น ตั้งศอกทั้งสองข้างกับพื้น การปฏิบัติ ค่อยๆยันตัวขึ้น โดยให้ศอกทั้งสองข้างห่างกันประมาณ1ช่วงไหล่ ยกสะโพกขึ้น เกร็งลำตัวและคอให้อยู่ในระนาบเดียวกัน แล้วค้างท่านี้ไว้ ท่าที่ 9 วิ่งยกเข่าสูง ท่าเตรียม ยืนตรงในท่าที่สบาย ท่านี้คล้ายกับการวิ่งอยู่กับที่ การปฏิบัติ วิ่งอยู่กับที่ โดยยกเข่าสูงจนถึงระดับหน้าอก หรือยกเข่าให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ และเหวี่ยงแขนไปมาอย่างเป็นจังหวะ ท่าที่ 10 ปีนเขา ท่าเตรียม นอนคว่ำหน้า ปลายเท้าชิดหรือห่างกันไม่เกิน 30 เซนติเมตร ฝ่ามือทั้งสองข้างวางกับพื้นให้ตรงกับแนวหัวไหล่ ออกแรงดันขึ้นจนข้อศอกเหยียดตึง ลำตัวตั้งแต่ศีรษะถึงปลายเท้า ตรงเป็นแนวเดียวกัน ท่าที่ 11 ดันพื้น ท่าเตรียม นอนคว่ำหน้า ปลายเท้าชิดหรือห่างกันไม่เกิน 30 เซนติเมตร ฝ่ามือทั้งสองข้างวางกับพื้น ให้ตรงกับแนวหัวไหล่ ออกแรงดันขึ้นจนข้อศอกเหยียดตึง ลำตัวตั้งแต่ศีรษะถึงปลายเท้า ตรงเป็นแนวเดียวกัน การปฏิบัติ งอแขนจนหน้าอกแตะพื้น จากนั้นดันลำตัวขึ้นอยู่ในท่าเตรียม ทำสลับกัน ท่าที่ 12 ลุกนั่งบิดลำตัว ท่าเตรียม นั่งชันเข่า มือทั้งสองข้าง ประสานกันไว้ด้านหน้าระดับเอว การปฏิบัติ ยกเท้าทั้งสองข้างขึ้น เกร็งหน้าท้อง บิดลำตัวไปด้านซ้ายให้มากที่สุด จากนั้นบิดลำตัวไปด้านขวาให้มากที่สุด ทำสลับกันซ้ายขวา การออกกำลังกายรูปแบบใหม่ ท่ายืดเหยียดกล้ามเนื้อมีทั้งหมด 4 ท่า ท่าที่ 1 กางแขนบิดลำตัว ท่าเตรียม ยืนแยกขาทั้งสองข้างออกจากกัน ความกว้างแนวเดียวกับหัวไหล่ กางแขนทั้งสองข้างออกทางด้านข้างของลำตัว ขนานกับพื้น การปฏิบัติ โน้มตัวให้เท้าซ้ายแตะเท้าขวา แล้วเปลี่ยนข้าง ทำสลับกัน 20 ยก ท่าที่ 2 ชักศอกพร้อมโยกตัวทางข้าง ท่าเตรียม ยืนแยกขาทั้งสองข้างออกจากกัน ความกว้างแนวเดียวกับหัวไหล่ งอแขนทั้งสองข้างเข้าหาตรงกลางลำตัว การปฏิบัติ ชักศอกพร้อมกับงอเข่า และโยกตัวไปทางด้านข้าง ทำสลับกันซ้ายขวา 20 ยก ท่าที่ 3 ยกเท้างอศอก ท่าเตรียม ยืนตัวตรง แยกขาทั้งสองข้างออกจากกันเล็กน้อย การปฏิบัติ ยกเท้าซ้ายไปทางด้านหลัง เอามือซ้ายจับเท้าซ้ายไว้ และมือขวาอ้อมไปแตะไหล่ด้านหลัง ทำค้างไว้แต่ละข้างนับ 1 ถึง 20 ทำสลับกันซ้ายขวา ท่าที่ 4 ยืดกล้ามเนื้อท้อง ท่าเตรียม นอนคว่ำลงกับพื้น วางแขนทั้งสองข้างไว้ด้านข้างของลำตัว การปฏิบัติ ใช้แขนทั้งสองข้างยันตัวขึ้น เหยียดแขนตึง ยืดอกเข่าติดกับพื้น ทำค้างไว้นับ 1 ถึง 20